สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับ ในวันนี้เราก็จะพูดถึง ในเรื่องของ ซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่านักปราชญ์ชาวตะวันตกจริงหรือนะฮะซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดนะฮะ มีหัวข้อที่เรียกว่าความมีอคติของนายยอร์ช เซเดย์สวัสดีครับดร.รุ่งเรืองครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ครับวันนั้นเมื่อวานครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้ พูดถึงนักปราชญ์ชาวตะวันตกจริงหรือนะซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกถึงวิธีการพิสูจน์ ความเชื่อต่างๆที่นักปราชญ์เหล่านั้นนะฮะว่าเป็นนักปราชญ์จริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็ ความเชื่อต่างๆที่คนไทยเราเนี่ย ได้รับมานะว่า มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่นะวันนี้เราก็จะมาบอกว่านักปราชญ์คนนั้นน่ะคือใครอาจารย์ครับ
คือที่จริงเนี่ยเราต้องบอกว่า ต้องเข้าใจนะเราก็ยังชื่นชมว่าคนเหล่านี้เขาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะนะ เพียงแต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนในยุคสมัยและเป็นคนฝรั่งเศสในยุคสมัยที่เขากำลังมาล่า อาณานิคม นะฮะ คือเหมือนกับโทษ คือเขากำลังมารุกรานเราอะเข้าใจไหมฮะนะ ถามว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่าเขาคงเป็นคนดีที่รักประเทศชาติเขาแต่เขาคงไม่รักประเทศชาติไทยอันนี้ต้องเข้าใจนะเขาก็รักประเทศชาติและบ้านเมืองของเขานะฮะแล้วก็มีความรู้ความสามารถมีผลงานเยอะแยะเลยนะฮะถึงได้สามารถยึดครองดินแดนสยามทั้งลาวเขมรตอนนั้นเอาไปเป็นของฝรั่งเศสได้หมดคือต้องเข้าใจฮะก่อนหน้านั้นแถวสุวรรณภูมินี่เป็นของไทยหมดนะฮะไอ
ครับ
AEC จะรวมเนี่ยครึ่ง AEC นี่เป็นของไทยหมดนะ ฮะนะแต่เรามาเสียดินแดนเหล่านั้นก็เสียให้กับฝรั่งเศส ในการยุคสมัยที่เขามาล่าอาณานิคมแล้วเราสร้างจักรวรรดิ อินโดจีนฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็มีคนฝรั่งเศสก็คือนักวิชาการซึ่งเราเรียกเขาว่านักปราชญ์เหล่านี้
นะฮะ
โทษ ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติของเขา
ครับ
นะฮะนะทีนี้ประเด็นของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาดีหรือเขาไม่ดีประเด็นของเราอยู่ที่ว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นน่ะซึ่งก็มีจริงบ้างและเท็จบ้าง พอเขาเท็จเขาคงทำเท็จเพื่อประโยชน์ประเทศชาติเขานะฮะนะ เราก็ต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงใหม่ๆเนี่ยมาวิเคราะห์มาสรุปเพื่อมาแก้ไข นะฮะให้ถูกต้องเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชนชาติไทยและบ
อืม
รรพชนของคนไทยกัน
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญงั้นเราเลยต้องมาดูที่ว่าคนเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่แค่คนเดียวนะมีหลายคนทีเดียวนะฮะ คนเหล่านี้เนี่ยพื้นเพเขาเป็นยังไงเขามีเบื้องลึกยังไงซึ่งพวกเราจะไม่เคยไปสนใจเลย
อืม
นะอันนี้โชคดีพอดีสมัยนี้เรามีวิกิพีเดียนะฮะนะเราสามารถค้นหาข้อมูลประวัติของคนเหล่านี้ได้ซึ่งส่วนใหญ่จะหาไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนสำคัญที่จะมีเป็นหนังสือประวัติศาสตร์คนสำคัญของโลก นะ อันนี้โชคดี IT สมัยใหม่เราสามารถมีข้อมูลเหล่านี้ได้นะฮะแล้วคนก็มีการใส่รายละเอียด ไปนะฮะตามที่ต่างๆนะเราเลยรู้ว่าคนเหล่านี้เนี่ย ก่อนจะมาอยู่เมืองไทยนี่เป็นยังไงหลังจากอยู่เมืองไทยแล้วเขาไปเป็นยังไงรู้ว่าคนเหล่านี้มีแนวทางวิถีชีวิตและการดำเนินชีวิตยังไงเพราะอย่าลืมนะ คนที่เราไปชื่นชมนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นเทอรี่ราคูเปเย่นะฮะเรื่องของนาย พวกเซเดที่พูดถึงหรือว่านายพอลเปโรสหรือว่า หลายๆคนทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครอยู่เมืองไทยนะฮะ
อืม
แค่มาอยู่ช่วงระยะนั้นแต่ชี้นำประวัติศาสตร์ไทยหมดเลย โทษคนเหล่านี้โทษแต่งงานก็แต่งงานกับคนไม่ใช่คนไทยนะฮะ
ครับ
นะแล้วเขาก็ไปตายที่ฝรั่งเศสเกือบทั้งหมดเลยไม่มีใครมารักเมืองไทยอยู่เมืองไทยนะฮะ แต่เรากลับเชื่อคำพูดของเขา นะฮะซึ่งอาจจะทำให้เราเสียทีแก่เขาได้ นะฮะอย่างที่พระราชดำรัสของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่นะฮะคือสิ่งที่เป็นหัวใจ นะฮะที่ว่าเราจะต้องทำไมถึงต้องมีการศึกษาเชิงลึกกันใหม่หรือเปล่า
ครับ ฮะ
แล้วควรนะฮะเพราะเป็นเรื่องสำคัญแล้วคนแรกที่ผมอยากจะกล่าวถึงคือนาย
อาจารย์ก่อนไปนั่นนะฮะ ในจอร์จก่อนจะไปในจอร์จเซเดอร์อะไรเนี่ยนะผมก็ถามอาจารย์หน่อยนะที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์ได้ข้อมูลมาใหม่เนี่ย จากวิกิมีเดียอะไรเนี่ยนะฮะ เราไอ้ส่วนที่เป็นมาไอ้ตรงนั้นประวัติของเขาเนี่ยนะฮะฝรั่งเศสเป็นคนเขียนลงไปหรือมีบุคคลใดเป็นคนเขียนลงไป ในส่วนนั้นนะฮะ
คือก็เป็นฝรั่งนะฮะซึ่งฝรั่งเองเขาก็หาข้อมูลนะฮะมาใส่เพิ่มเติมกันแล้วก็หลากหลายนะฮะ
ครับ
แล้วทุกคนที่ใส่ข้อมูลก็ต้องมีหลักฐานเอกสาร
อืม
อ้างอิงด้วยพอสมควรนะแต่ที่สำคัญคือ เราไม่เคยศึกษาสนใจกัน
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยรู้ นะฮะเรื่องของคนเหล่านี้เรารู้แต่ว่าอ้างกันมา
ครับ
แล้วเหมือนกับที่ โทษอ้างสืบกันมาเป็นต่อๆนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้น นะแต่เราเชื่อกับสิ่งที่กลับไปเชื่อสิ่งที่เขาพูดโดยที่ไม่รู้จักคนเหล่านี้ โดยลึกซึ้งเลยพอสมควร
อันนี้ก็เป็นวิธีพิสูจน์กันอีกวิธีหนึ่ง
เราไม่อยากจะบอกว่าพิสูจน์นะฮะเราบอกว่าเราต้องศึกษา
เออ
เราจะไปสรุปเชื่ออะไรพอเราเชื่อฟังนะฮะในระยะหนึ่งก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเราอยากจะรู้ว่าเขามีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า
ครับ
นะอันนี้พิสูจน์ได้ไหมว่าเขาไม่มีเจตนาแอบแฝง
อืม
พิสูจน์ได้ไหมว่าเขาเป็นนักวิชาการบริสุทธิ์นะฮะแล้วมาบอกว่าคนไทยอพยพมานะฮะ อันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้น
แต่มันมีแต่ผลออกมา
แต่เราไปเชื่อเขาไง
ให้เราเห็น ฮะ
แต่เราถึงต้องมารู้ว่าวิเคราะห์ตัวบุคคลเหล่านี้สินะฮะ การที่เราจะบอกว่าข้อความหรือข้อเสนอหรือทฤษฎีจนกระทั่งเรียกกันว่าของเขาถูกต้องเนี่ยต้องดูซิวิเคราะห์ตัวบุคคลเหล่านี้ว่าเขามีเจตนามีพื้นเพมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ซึ่งที่จริงในเรื่องของวัตถุประสงค์อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะจนกระทั่งมีการตั้งจักรวรรดินิยม
อืม
ฝรั่งเศสขึ้นมานะฮะนะเขาคงไม่ได้มาเปล่าๆหรือว่ามาเป็นแค่ มาเพื่อสาธารณะนะฮะหรือมารักประเทศไทยก็ไม่ได้รักอยู่ประเทศไทยนะอยู่แค่ช่วงสั้นๆเพื่อมาโน้มน้าวและมีอิทธิพลแต่ในท้ายสุดคนเหล่านี้ก็ไปตายที่ฝรั่งเศสหรือประเทศอื่นทั้งหมด
เออ เออ
นะครอบครัวลูกเมียก็ไม่ใช่คนไทยนะฮะนะเพราะฉะนั้นให้เห็นว่า เราก็ต้องศึกษาของคนเหล่านี้ด้วยว่ามีพื้นเพมีความคิดความอ่านอย่างไรอันนี้นะฮะ
เราก็ดูเจตนาของเขาด้วยไหมว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่เขามาประเทศไทยในสยามในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเขามีเจตนาที่จะมาลุกลานเอาทรัพยากร อย่างนี้ด้วยไหมฮะแบบคล้ายๆสมัยนี้ก็เช่นเดียวกัน
คือ ไอเจตนาอันนี้ชัดอยู่แล้วนะฮะเราจนเราเสียดินแดนไป 6-7 ครั้งนะฮะอันนี้จะต้องพิสูจน์เจตนาไหมครับ
อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า
นะฮะนะ
ฮะ
คือเราเสียดินแดนจริง
อ่า
นะฮะแล้วเขามาเอาเปรียบผลประโยชน์เราจริง
ครับ
นะฮะนะอันนั้นไม่ต้องคงไม่ต้องพิสูจน์แล้วนะฮะเพราะเป็นที่ประจักษ์แล้วนะฮะนะ
แต่ก็อยากให้อาจารย์เชื่อมโยงถึงสมัยปัจจุบันด้วยนะว่าเนี่ยสมัยปัจจุบันนี้มันก็มีการที่จะเข้ามาเอาทรัพยากรของไทยหรืออะไรเหมือนกัน
เช่น คือ ถูกไหมฮะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมีเจตนาแอบแฝงทั้งนั้นซะส่วนใหญ่นะเหมือนคุณจะไปสืบคดีฆาตกรรมอะไรอยู่ๆคงคนไม่ให้เดินผ่านมาบนถนนแล้วก็ฆ่า
ครับ อ่า ครับ
โดยไม่มีเจตนาหรือวัตถุประสงค์อันใดนะฮะแล้วตอนที่ฆ่าเขาคงไม่มานั่งเขียนว่าฉันตั้งใจฆ่าคุณนะฮะ
อืม ใช่
ส่วนจะไปหาเอกสารว่าไอ้คนเหล่านี้มันเขียนอะไรไว้ว่ามันจะ จำตั้งใจมาหลอกลวงอะไรหรือหาผลประโยชน์อะไรไอ้สิ่งนี้ก็คงไม่มีนะฮะนะเพราะคงไม่มีใครโง่มาเขียน
เออเออเออ อ๋อฮะ เออ ครับ
เพราะฉะนั้นแต่เราดูจากข้อเท็จจริงมาประกอบกันไง
อืม
นะอันนี้คือวิธีการวิเคราะห์
อืม
นะที่คนต้องคิดเป็นถึงจะได้วิเคราะห์เหล่านี้ได้แต่ถ้าเราไม่คิดหรือคิดไม่เป็นบอกว่าต้องมีบันทึกของเขาก็คงไม่เหมือนคุณเป็นดูหนัง
ครับ
CIA นะฮะไม่มีใครเข้ามาสารภาพหรอกนะฮะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง
เออเออ ครับ
เรียนรู้นะฮะแล้วก็สืบเสาะหาข้อเท็จจริงนะก็เลยที่จริงมีหลายคนนะฮะนักวิชาการฝรั่งเศสอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะฮะว่ามีหลายคนที่มามีบทบาทอิทธิพลต่อเรื่องราวกำเนิดชนชาติไทยนะฮะนะ
อืม
คนแรกที่อยากจะพูดถึงคือนายเทอร์รี่ราคูปิเย
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นคนที่เกิดเมื่อสมัยเกือบ150กว่าปีมาแล้วนะนานทีเดียวนะฮะเป็นคนถือได้ว่าโบราณในสมัย
อืม
กลางรัตนโกสินทร์นะฮะ ซึ่งเป็นคนที่แต่งหนังสือเรื่อง The Cradle of Shan Race คือต้นกำเนิดของชนชาติฉาน ก็ถือได้ว่าไอ้ความเชื่อที่เราบอกว่าคนไทยมาจากน่านเจ้าหรือมาจากอะไรทั้งหมดมาจากอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะในโลกเลยเขาเป็นคนแรกนะฮะที่เป็นคนริเริ่มแนวความคิดอันนี้ขึ้นมานะฮะเราจะเห็นได้ว่านักประวัติศาสตร์ของไทยหรือนักวิชาการของเราที่พูดถึงก็จะไปอ้างอิงในท้ายสุดคือหนังสือเล่มนี้
อืม ครับ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะนะ ซึ่งปรากฏว่าเราก็เรียกเขาเป็นนักปราชญ์เหมือนกันนะทีนี้ในข้อเท็จจริงเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
เขาเป็นแค่พ่อค้านะ เขาไม่ใช่นักวิชาการ
อืม
นะฮะนะ แล้วก็เป็นคนฝรั่งเศสที่มาเติบโตในฮ่องกงก็เลยมีความรู้อ่านภาษาจีน ก็เลยกลายเป็นคนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับจีน
อืม
นะฮะแล้วก็มาลำดับเรื่องราวต่างๆขึ้นก็เลยจนทั้งแต่งเป็นหนังสือขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการพูดถึงที่ว่าวัฒนธรรมจีนเนี่ย กลายเป็น ผูกโยงหรือมาจากพวกอารยธรรมบาบิโลนในสมัยก่อน นะฮะ อ้างอิงจากเรื่องจักรราศีของจีนว่าคล้ายๆกับของทางพวกตะวันออกกลางนะฮะ ทีนี้ แกก็เป็นคนที่คิดทฤษฎีแปลกๆนะแม้กระทั่งที่บอกว่า คนไทยเราที่มาจากชนเผ่าบาร์กอ่ะเคยได้ยินไหมฮะ ซึ่งเป็นคนในตะวันออกกลางพวกอาคาเดียน
อ๋อมาครับ
แต่เราเชื่อเพราะเขาเขียนในหนังสือแต่เราไม่เคยรู้ว่าไอ้ชนเผ่านี้คือใคร
อืม
นะฮะนี่นะคือปัญหาการเรียนรู้ในสังคมไทย ปรากฏว่านักวิชาการฝรั่งเศสเองเนี่ยหรือนักวิชาการในโลกตะวันตกเนี่ยก็ไม่เชื่อคนคนนี้นะฮะ ในสำหรับเขาไม่ใช่นักวิชาการนะ
ว่า
ฮะแต่เราเรียกเขาเป็นนักปราชญ์เลยนะฮะ
เป็น
แล้วก็บอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีทฤษฎีเพ้อฝันแปลกๆนะภาษาอังกฤษเราใช้ว่า fancy theory คือทฤษฎีแปลกๆอันนี้ในหมู่นักวิชาการตะวันตกเองนะฮะนะ
อืม ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งนักวิชาการอังกฤษในสมัยนั้นคือในเจมส์เลเก้ คนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นศาสตราจารย์คนแรกในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะฮะ ที่มีความชำนาญเรื่องภาษาจีนเพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีหลักฐานนะมีหนังสือ
อืม
ก็เลยเขียนอ้างอิงแล้วก็ระบุถึงในจอห์นในเทอรี่ราคูปิเย่เนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดรวบรัดในทฤษฎีแปลกๆ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hasty ignorance คือเป็นคนที่ละเลยรายละเอียด นะคือจะบอกว่าไม่มีพื้นหลักการเลยอะนะฮะภาษาอังกฤษใช้คำนี้ถือว่าแรงนะฮะนะในหมู่นักวิชาการด้วยกันเอง
พูดลอยๆขึ้นมา ครับ
แล้วก็มีนักวิชาการชาวเนเธอร์แลนด์ในสมัยนั้นนะฮะครับชื่อนายกูสตาฟ เชเรนเกิล เขียนเอาไว้เลยนะบอกว่านายเทอรี่ราคูปิเย่เนี่ยเป็น specious wondermonger คือเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงโลก โทษ อันนี้มีหลักฐานจริงนะฮะเป็นเอกสารหนังสือแต่เป็นหนังสือในโลกตะวันตกด้วยกันเองแต่เราเนี่ยอาจจะไม่เคยมีใครไปสนใจไปหาอ่าน
ครับ ครับ อืม
นะฮะแต่เรากลับไปเชื่อในเทอรี่ว่าเป็นนักปราชญ์
ฮะ
แล้วก็เป็นต้นเหตุของความเชื่อว่าคนไทยมาจากน่านเจ้าทั้งหลายเนี่ยอ้าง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 กันมาโดยตลอด
อ๋อ จากนายเทอรี่นี่เอง
นะฮะเนี่ยก็จากนี้นะฮะนะแต่ให้เห็นว่า ในหมู่นักวิชาการชาวตะวันตกเองเขาก็ไม่ได้ให้ความชื่นชมหรือเคารพ คนคนนี้นะฮะนะงั้นผมคิดว่าอย่างนี้ฮะคือเราต้องรับฟังแต่ต้องรับฟังรอบด้านด้วยนะฮะนะ ขณะเดียวกันการที่เราไปด่วนเชื่อ บางอย่างแล้วก็มักจะมาอ้างกันอยู่เรื่อย
ฮะ
แล้วก็อ้างตามหนังสือของนายเทอรี่ราคูปิเย่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องมีการ ตรวจสอบให้รอบคอบแต่ไม่ได้บอกว่าปฏิเสธหมดนะ
ฮะ
อันนี้เช่นเขาบอกว่าคนชนเผ่าไทยมาจากเผ่าบ้าก็ดูซิว่าเราจะเดินทางมาจากตะวันออกกลางจากบาบิโลนมาสุวรรณภูมิได้ไหม
ฮะ
นะฮะเขาก็คือจะอ้างยังไงอ้างได้อยู่เรื่อยแต่ต้องพิสูจน์ได้ด้วย นะฮะไม่งั้นเราก็จะบอกได้ว่าแบบญี่ปุ่นนะเขามาจากดวงอาทิตย์ มันก็ไม่รู้เดินทางด้วยอะไรนะฮะอันนี้ต้องพิสูจน์
เออเออ ครับ
นะงั้นอันนี้เหมือนกันฮะพอเรามาพูดถึงประวัติศาสตร์หรือกำเนิดชนชาติไทยเนี่ย ต้องมีหลักฐานด้วยนะเป็นปรากฏว่าไอ้ที่อ้างๆกันมาหมดอ้างมาจากหนังสือของนายเทอรี่ราคูปิเย่
อืม
แล้วปรากฏว่านี่ไงฮะ ที่บอกว่าเชื่อกันเป็นต่อต่อทอดๆกันมานะฮะ ไอ้ข้อเท็จจริงยังไงอันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันนะฮะเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ถูกแต่ว่าต้องดูว่ามันค่อนข้างเหลือเชื่อ
ฮะ
นะฮะทีนี้นอกจากนายเทอรี่ราคูปิเย่เนี่ยอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากคือนายฟรานซิสกานิเย่ อันนี้อยู่ในช่วงสมัยหลังจากนั้นพักหนึ่งนะฮะ
อืม
ในฟรานซิสกานิเย่นี้ใน ประวัติศาสตร์ไทยเราจะรู้จักเขาในฐานะที่เป็น คนที่มารุกรานและยึดเอา 12 จุไทยไปจำได้ไหมสมัยร
อืมอืมฮะ
.5 นะฮะ คือ คนคนนี้เนี่ยก็ พวกเราก็ชื่นชมว่าเขาเป็นนักวิชาการนะฮะเพราะว่าเขาเป็นนักการทหาร นะฮะ แล้วก็เป็นคนที่มาสำรวจ เส้นทางในแถวอันนัมในแถวเขมร ในแถวลาวในลุ่มน้ำโขงและแม้กระทั่งสำรวจในลุ่มแม่น้ำมูล
อืม
ในอุบล ของประเทศไทยเลย นะฮะนี่จะเห็นได้ว่า คือสมัยนู้นเนี่ย ฝรั่งเศสจะฉลาดนะคือให้มาสำรวจเป็นนักวิชาการ เขาก็ไม่ได้รักประเทศไทยนะจะมาสำรวจฟรีๆไม่ใช่นะฮะนะ
ใช่
ก็มาสำรวจเสร็จเพื่อมาเตรียมแผนสำหรับรุกรานเอาแผ่นดินเหล่านั้น ซึ่งในข้อพิสูจน์ก็เป็นจริงภายหลังก็มายึดครองดินแดนเหล่านั้นแต่ก่อนที่เขาจะมายึดครองเนี่ยเขาต้องรู้เส้นทางเดินทัพหรือแผนที่แนวภูเขา การอยู่รวมกันของชนเผ่า นะฮะหลายๆกลุ่ม หรือการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นในที่ต่างๆและแน่นอนทีเดียวก็อาจจะมีการสร้างความแตกแยก นะฮะนะเขาคงไม่มาบอกว่าให้รักสยามนะฮะกับชาวบ้านแถวนู้นนะฮะนะเพราะเขาเตรียมจะมายึดเป็นของฝรั่งเศสนะ
เออ ใช่
นั่นจะเห็นได้ว่าบทบาทของนักวิชาการฝรั่งเศสในสมัยนั้นนะโทษมีเจตนาการเมืองแอบแฝงทั้งนั้นเลย
อืม
นะฮะ ป่าบอกว่ามาสำรวจนะฮะมาทำการศึกษาแต่จริงๆมาหาผลประโยชน์จากประเทศไทย
อืม
นะซึ่งภายหลังในฟรานซิสกานิเย่นี้อย่างที่เรียนนะฮะว่า ก็มายึดเอาดินแดน 12 จุไทยไป
อืม
นะฮะ ภายหลังเองก็ เสียชีวิตเพราะทำสงครามกับพวกเวียดนามนะฮะก็มีขบฏธงดำของอันนัมซึ่งตอนนั้นรัฐบาลจีนสนับสนุนอยู่ก็พูดง่ายๆเหมือนกับฝรั่งเศสสู้กับจีนและอันนัมนะฮะก็เลยมาล้อมแล้วก็
อืม
สังหารนะฮะนายฟรานซิสกานิเย่ก็เสียชีวิต รัฐบาลฝรั่งเศสก็มีสร้างอนุสาวรีย์นะ
ให้คนนี้
ให้คนนี้นะฮะคือให้เห็นว่าเป็นบุคคลที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยให้ความสำคัญเพราะทำประโยชน์ไปให้มากคือเห็นได้ว่าที่เราไปเรียกเขาว่านักปราชญ์ชาติตะวันตกหรือฝรั่งเศสเนี่ยทุกคนมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการทหารของฝรั่งเศสทั้งนั้นนะฮะในยุค ที่ฝรั่งเศสสร้างจักรวรรดิอินโดจีนฝรั่งเศสนะเพราะฉะนั้นพวกนี้คงไม่ได้มาแบบใจรักอะ
อืม
แบบ NGO หรืออะไรยังไงอะนะฮะนะแต่ก็ต้องมีอะไรผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกัน อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึง คือมองซิเออร์ปาวีหรือมอปาวีอันนี้คนไทยเราจะรู้จัก นะเพราะกรณีรศ.112ที่มาต่อรองและเอาดินแดน ของลาว นะฮะแล้วก็กัมพูชาตอนเหนือ จากไทยทั้งหมดเขาเป็นคนมาต่อรองนะคนไทยเราก็จะรู้จักและค่อนข้างเกลียดเขาอะ
อืม
แต่ที่จริงถ้าจะเกลียดกรุณาเกลียดหลายๆคนนะเพราะมันไม่ใช่คนเดียวทำนะฮะการที่จะมารุกรานสยามประเทศขนาดนั้นเนี่ยเป็นการทำงานเป็นขบวนการของกลุ่มคณะบุคคลที่มีความสามารถมากนะ
อืม
รัฐบาลฝรั่งเศสเองเนี่ยตอนหลังเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นคนที่รุกราน แล้วก็ยึดครองดินแดนได้ด้วยมือเปล่า นะเพราะใช้ฐานน้อยนะฮะแต่ใช้ความรู้ความคิดนะฮะ
อืม ให้แตกแยกกัน
เนี่ยทำด้วยวิธีการต่างๆนะฮะนะ
ครับ
เราก็จะรู้จักมองเซอร์ปาวีนะแต่จริงๆมองเซอร์ปาวีเนี่ยโทษก็เหมือนกับคนหลายๆคนพวกฝรั่งเหล่านั้นนะที่มาแสวงโชคในสุวรรณภูมินะในแผ่นดินไทยเรานะ ที่จริงก็ไม่ได้เรียนหนังสือสูงอีกเหมือนกันนะคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เรียนหนังสือมากนะแต่ว่ามาแสวงโชคนะอายุ17ก็มาเป็นทหาร อยู่ที่สุวรรณภูมิอินโดจีนของฝรั่งเศสนะเป็นก็คงไม่ได้เรียนหนังสือเป็นยาอะไรทั้งหลายนะฮะแล้วก็เป็นฐานโทรเลข นะฮะแล้วก็อยู่แถวกัมพูชาแล้วก็ตอนนั้นพอดีฝรั่งเศส เรียกว่าค้นพบนครวัดนะฮะก็เลยเชิญชูกันใหญ่
อืม
บุคคลเหล่านี้ก็เลยเป็นคนที่มาทำการสำรวจถึง4ครั้งนะที่ว่าการสำรวจของมองเซอร์ปาวีสำรวจที่ไหนก็สำรวจดินแดนแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะเพราะเขาจะ
เออ
เตรียมก่อนจะรุกรานนี่เขาก็ต้องมีสำรวจรู้ทางทั้งหมด นะฮะนี่จะเห็นได้ว่านักวิชาการฝรั่งเศสเหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ย คือมีเจตนาแอบแฝงอย่างชัดเจนเลย นะฮะจนกระทั่งภายหลังมีบทบาทก็ได้เป็นถึงข้าหลวงใหญ่ก็เหมือนกับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนะฮะของเราเป็นตัวแทนที่มาดูแล
อืม
รัฐบาลฝรั่งเศสก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ด้วยนะฮะ ไว้ที่เวียงจันทร์ภายหลังเรา สามารถ ประกาศอิสรภาพได้ก็เอาไอ้รูปปั้นไปลงแม่น้ำโขง
อิสรภาพ
<laughs> นะฮะนะทีนี้แต่ให้เห็นฮะคือคนชาติต่างๆเขาคับแค้นกับนักวิชาการฝรั่งเศสเหล่านี้มากเลยทีเดียว
เออ
นะฮะ อีกคนหนึ่งที่เราอยากจะพูดสั้นๆคือนายหลุยส์ฟินอร์ต คนนี้เป็นคนที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานฝรั่งเศสบุรพาทิตนะที่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะฮะ นักวิชาการไทยจะค่อนข้างชื่นชมมากเป็นพิเศษนะฮะสำนักงานเนี้ยนะ
อืม ตอนสมัยนั้นหรือสมัยนี้
ซึ่ง สมัยนู้นนะ
นะครับ
ฮะ เป็นสำนักงานของสำนักงานเป็นสำนักงานของจักรวรรดินิยมอินโดจีนฝรั่งเศสนะฮะนะ
อืม
นายหลุยส์ฟีนอสนี่ที่จริง มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ไทยเยอะนะฮะ แต่รู้ไหมแกจบอะไรแกจบรัฐศาสตร์
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เลย
ฮะ
แต่ด้วยอำนาจและหน้าที่ ที่ต้องโทษ มามีบทบาทอิทธิพล ต่ออินโดจีน แล้วก็รุกรานสยามไทยเขาเป็นคนปูพื้นฐานของสำนักงานฝรั่งเศสบุรพาทิตทั้งหมดเลยเป็นผอ.คนแรก
ครับ เออ
นะเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า เนี่ยฮะคนเหล่านี้มีเจตนาแอบแฝงทั้งนั้นนะฮะแล้วแต่เราจะชื่นชมเขาเป็นนักปราชญ์นะฮะนะคนเหล่านี้ฮะ
เออ
นะ ก็ อีกท่านหนึ่งที่จะพูดถึงก่อนไปถึงนายเซเดคือนายพอลเปโร
อืม
คนนี้ก็เป็นคนที่เรียกว่าในกลุ่มนักวิชาการฝรั่งเศสนี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่อาจจะว่าฉลาดหลักแหลมที่สุด
อืม ครับ
เพราะเป็นคนกำหนดนโยบาย การก่อตั้งและการขยายอาณาจักรหรือดินแดนของจักรวรรดิอินโดจีนฝรั่งเศสนะฮะ
ครับ
คนนี้เองก็เป็นคนที่ริเริ่มที่เรามาพูดถึงเรื่องคนไทยมาจากน่านเจ้าหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยแล้วก็
อืม
ประยุกต์จากที่เราพูดคนแรกนายเทอรี่ราคูปิเย่ที่ตอนแรกจะพูดถึงเรื่องฉาน
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากฉานเป็นสยามนะฮะเพราะฉะนั้นแนวความคิดที่ว่าคนไทยมาจาก น่านเจ้าหรือว่ายูนานคนแรกก็คือ นายพอลเปโรคนนี้นะฮะ ซึ่ง เป็นคนกำหนดแนวทางที่จะ ครอบงำนะฮะความคิดความอ่านของคนไทยเรา
อืม อาจารย์จอร์จเซเดย์เลยอาจารย์เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ
นะ จอร์จเซเดนี้ที่จริงก็เป็นคนรุ่นหลังจากนายพอลเปโรอีกทีนะที่จริง
ครับ นะ
มีประเด็นมากเลยเพราะว่านักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ไทยเราค่อนข้างยึด ติดกับท่านคนนี้มากนะซึ่งท่านเองก็โทษจบแค่มัธยมในฝรั่งเศสแล้วก็เหมือนกับคนทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม
ที่มาแสวงหาโชคแล้วก็มีชื่อเสียงนะฮะใน สุวรรณภูมินะฮะแล้วก็มีบทบาทเป็นบรรณารักษ์ของหอสมุดแห่งชาติเรานะฮะในสมัยร.5 แล้วก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณ นะแต่ปัญหามีเยอะเลยทีเดียวซึ่งตอนหลังเนี่ยโทษ ในท้ายสุดแกก็แต่งงานกับคนเขมรนะฮะ
แล้วเขามีอคติกับประเทศไทยยังไงตอนนั้นในสยาม
ที่จริงผมว่าคุยกันคราวหน้าไหมเพราะมันอาจจะมีค่อนข้างมากนะฮะโทษไม่ใช่อะไรเพราะเวลาเราเหลือน้อยแต่ให้เห็นว่า
ครับ
ในท้ายสุดเขาก็ โทษ แต่งงานกับภรรยาชาวเขมรแล้วก็ ไปอยู่ในฝรั่งเศสนะฮะนะจนทั้งเสียชีวิต
ครับ ครับท่านผู้ชมครับดร.รุ่งเรืองก็ได้พูดถึง ชาวฝรั่งเศสหลายๆคนนะที่คิดว่าเป็นนักปราชญ์แต่จริงๆแล้วส่วนมากก็จะเป็นพวกทหารหรือเป็นพวกพ่อค้านะซึ่งมีแผนการที่จะเข้ามา ยึดครองในภูมิภาคนี้นะครับก็ทำให้เราได้ศึกษาข้อเท็จจริงต่างๆได้อย่างลึกซึ้งนะซึ่งส่วนของนายจอร์จเซเด้เนี่ยก็ยังตกค้างนิดหน่อยเอาไว้เป็นตอนหน้านะครับอาจารย์ครับในวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ